สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องไอ้เต้านะ วันนี้ก็จะพามาทำของหวาน เพราะว่าคลิปที่แล้วทำของคาวแล้ว วันนี้ก็จะมาเป็นของหวาน ของหวานอะไรก็จะทำเค้กโอริโอนะทุกคน มาดูอุปกรณ์กัน ก็จะมีนมสด โอริโอพระเอกของเรา แล้วก็เจลาตินนี่เด้อแล้วก็เนยละลาย แล้วก็พิมพ์ใส่ที่ใส่เค้กนะมาวิธีทำก็จะแยกโอริโอไอเนี่ยครีม แยกครีมกับแยกตัวนี้มันออกเด้อ ไปเร็วหน่อย <laughs> ไปเร็วหน่อยกลัวเนยอันนี้ เปิดกล้องมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่มเลย เรามาทำอาหารแล้วก็ ทำเลยไม่ต้องพูดเยอะ พูดเยอะเจ็บคอครับ ก็ออกให้หมดเด้อทุกคนโอริโอก็ไปซื้อมาเป็นแพ็คเลย ถ้ามันแตกก็ไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะว่าต้องทุบอยู่ดี ตากล้องคิดว่าพออย่างตากล้อง นะเพราะว่าทุบมันเป็นผงก็
เอาอีกเอาอีก
เอาแค่นี้ก่อน ถ้าไม่พอค่อยแกะเพิ่ม เอาแค่นี้ก่อน อันนี้เก็บไว้ก่อน เราก็จะมาทุบอันนี้นะ อุปกรณ์การทุบของเรา เพียเพียเห็นว่าเนี่ย ใครมีเครื่องบดเครื่องอะไรก็ใช้ได้เด้อแต่นี่ไม่มีไงเลยต้องใช้ อุปกรณ์ที่มันหาได้
พับถุง พับถุง
ฮะ
พับถุงเอาปากถุงลง
ไม่พับถุงมันก็จะแตกให้ลมมันออกเฉย ไม่
2,000 years later.
เยอะอยู่ได้อยู่ ขั้นตอนต่อไปก็เทเนยที่เราละลายแล้วเนยเค็มนะทุกคนต้องใช้เนยเค็มเพราะว่า
มันถึงจะนัว
หน้าครีมมันหวานไงแล้วอันนี้ฐานเราออกเค็มๆไงมันจะได้เข้ากันกลมกล่อม นี่เด้อเทผสมไปเลย
สัดส่วน ตามต้องการเหรอ
สัดส่วนกะเอาอยู่แล้ว กะเอาใช้เนยมันจะได้หอมด้วยเพราะมันไม่ทั่วถึงหรอกเนยน้อย
ไม่เขาก็ไม่ได้ให้มันแบบเละแบบนั้นก็ให้มันเป็นก้อนๆอยู่
เอาให้มันหอม
อืม
ถ้าใครว่า เนยมันน้อยก็ใส่อีกได้นะทุกคนแต่อย่าใส่มากเดี๋ยวมันแฉะ อันนี้เอากลิ่น อาจจะไม่ละเอียดนะทุกคนเพราะเราใช้ อะไรอะสากอัตโนมือ <laughs> สากอัตโนมือถ้าใครมีเครื่องปั่นเครื่องบดก็ใช้ได้เด้อเสร็จแล้วเราก็ ตักใส่นี่กด ใส่ถ้าถาดเท่านี้ใส่ประมาณ2ช้อนนี้ กดให้แน่นๆ กดทำไป2ช้อน 2ช้อน เสร็จสับเสร็จแล้วทิ้งไว้ก่อนได้6พอดี เอาทิ้งไว้แล้วเราก็จะไปทำหน้าครีมนมเจลาตินแล้วก็ครีมโอริโอ วิธีทำก็อันนี้จะไม่ได้ถ่ายนะเพราะจะไปถ่ายอยู่ครัวข้างนอกมันจะวุ่นวายหน่อยเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายก็จะบอกตรงนี้เลยก็แล้วกันว่าเทนมใส่หม้อใช่ไหมเทนมลงไปแล้วก็ใส่เจลาตินช้อนหนึ่งนี่แหละมั้งช้อนหนึ่งแล้วก็เอาครีมเนี้ยใส่แล้วก็คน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 ให้มันเข้ากันแล้วก็ทิ้งพักไว้แล้วก็มาเทใส่ไปเดี๋ยวเราไปทำแล้วก็ค่อยมาตอนเทใส่เลยนะไปเจอกัน เราก็ไปละลายให้มันผสมกันในหม้อแล้วเรียบร้อยนะทุกคนก็ตั้งไฟอ่อนเด้ออย่าใช้ไฟแรง ใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆเคี่ยวให้มันเข้ากัน แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ มันเย็น เพียแล้วเราก็ตักใส่ ผงอันนี้มันก็จะขึ้นมา
เธอต้องรอให้มันเย็นกว่านี้
ว่าต้องเอาไปแช่ช่องฟรีซเด้อ แช่
ก็มันซึมลงไปข้างล่างแล้วมันก็ไม่อันนี้หรอก มันก็ไม่แยกชั้นตัว
น้ำมันจะพอไหมวะเนี่ย
ไม่พอต้องทำเพิ่ม
โอ้ยมันจะ อะไรวะ ได้บ่นี่มันจะได้บ่ เอาอันนี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน มันเป็นไข่ แล้วเราก็ต้อง เดี๋ยวสิ เสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงเลย ไปเอาไปแช่เลย ไปแช่ตู้เย็นแล้วกลับมาดูดิว่ามันจะสำเร็จมันจะเป็นเค้กไหมนะ มันจะสำเร็จไหมวันนี้เราจะทำอาหารสำเร็จไหมเนี่ยไปดูกัน เด้อกลับมาตอนเซตตัวเสร็จเด้อเจอกันทุกคน2 ชั่วโมงผ่านไป มาดูดิทำไมมันเป็นอย่างนี้นี่มาชิมก่อนจะชิมก่อน เอ้ยข้างบนเหมือนวุ้นเลย
อืมทำไมเป็นอย่างนั้น
ใส่อันนั้นน้อยไป นี่มันจะเป็นชั้นอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมมันจะเป็นแยกชั้น ไปเติมนมเพิ่ม เห็นไหมอันชั้นเก่าอันนี้ไปเติมนมเพิ่มมันเลยเป็นอย่างนี้ ไปเติมนมใส่อันนั้นแหละใส่กับเจลาติน แต่ไม่มีครีมนะไม่มีครีมโอเค ไม่มันเป็นอย่างนี้
ใช่ข้างบนมันก็ต้องจืดปะ
ข้างบนมันจืดๆ ว่าข้างบน
ไม่ได้ใส่ครีม
ที่เป็นนมเราไม่ได้ใส่ครีมโอริโอใส่แค่นมแล้วก็เจลาติน มันจะเหมือนวุ้นจืดๆอะ แต่ข้างล่างอร่อย อร่อยอยู่ อร่อยอยู่ข้างล่างอะอร่อย
ก็โอริโอมันก็อร่อยอยู่แล้วอะ
แล้วข้างบนมันจืด เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็ จบแค่นี้นะสำหรับเค้กโอริโอกึ่งเค้กแหละมันไม่ใช่เค้กโอริโอ แล้วถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคน วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยเด้อ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ
กิ้ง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 เออแม่